ด่วนที่สุดสถานการณ์การเมืองและความมั่นคงในกัมพูชากลับมาร้อนแรงอีกครั้งเมื่อรายงานจากสื่อหลายสำนักเปิดเผยตรงกันว่าฮุนเซนผู้นำกัมพูชาผู้ทรงอิทธิพลยาวนานหลายทศวรรษถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลในอาการโคม่าอย่างเร่งด่วน ท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นผลจากแรงกดดันทางการเมืองและเศรษฐกิจที่รุมเร้าอย่างหนักในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา โดยเฉพาะในช่วงที่ความตึงเครียดระหว่างไทยและกัมพูชาทวีขึ้นจนถึงระดับที่หลายฝ่ายมองว่าอาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนประวัติศาสตร์ของภูมิภาคนี้ รายงานระบุว่าก่อนที่ฮุนเซนจะทรุดตัวลงจนหมดสติเขาได้มีการประชุมลับร่วมกับคณะเสนาบดีระดับสูงเพื่อหารือแนวทางกู้เงินแสนล้านจากหลายชาติพันธมิตรเพื่อประคองสภาพคล่องของรัฐบาลกัมพูชาที่กำลังเผชิญภาวะวิกฤตศรัทธาจากทั้งประชาชนและชาติคู่ค้า โดยเฉพาะแรงบีบทางเศรษฐกิจจากไทยที่กำลังก่อให้เกิดแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ สถานการณ์เริ่มรุนแรงขึ้นเมื่อฝ่ายความมั่นคงไทยออกมาตรการตรวจเข้มตามแนวชายแดนพร้อมลดระดับความร่วมมือทางเศรษฐกิจหลายโครงการที่เคยเป็นเส้นเลือดหลักของการค้าชายแดนกัมพูชาส่งผลให้ธุรกิจส่งออกนำเข้าหลายสายในฝั่งกัมพูชาชะงักงันอย่างหนัก โดยเฉพาะในพื้นที่ศรีสะเกษ อุบลราชธานี สระแก้วที่เคยเป็นจุดคมนาคมสำคัญ ปริมาณสินค้าเข้าออกลดลงเกือบครึ่งตามรายงานจากหน่วยงานพื้นที่ทำให้เศรษฐกิจกัมพูชาซึ่งเปราะบางอยู่แล้วทรุดลงอย่างรวดเร็วชาวบ้านกัมพูชาจำนวนมากออกมาแสดงความไม่พอใจต่อรัฐบาล เนื่องจากรายได้ลดลงทันทีแบบไม่ทันตั้งตัวบางพื้นที่เกิดเหตุปะทะระหว่างประชาชนกับหน่วยความมั่นคงของกัมพูชานำไปสู่สถานการณ์ที่น่ากังวล ความตึงเครียดในระดับผู้นำเริ่มเด่นชัดหลังรัฐบาลไทยออกมาตรการจำกัดบางส่วนเกี่ยวกับแรงงานข้ามชาติและกำชับการตรวจคนเข้าเมืองเข้มงวดขึ้นส่งผลให้แรงงานกัมพูชาหลายหมื่นคนแห่กลับประเทศสร้างแรงกดดันเพิ่มเติมให้รัฐบาลฮุนเซน ในขณะเดียวกันยังมีรายงานว่ามีการประชุมภายในกองทัพกัมพูชาเพื่อตรวจสอบท่าทีของรัฐบาลไทยซึ่งนักวิเคราะห์บางรายมองว่าเป็นสัญญาณของความหวั่นไหวภายในระบบอำนาจของกัมพูชาเองขณะที่ฝั่งไทยยังคงยืนยันว่าการดำเนินการทั้งหมดเป็นไปตามกฎหมายและมาตรฐานสากล แต่ก็ไม่ปฏิเสธว่ากำลังกดดันให้กัมพูชาปรับท่าทีทางการเมืองและความมั่นคงหลายประการ จุดแตกหักเกิดขึ้นเมื่อรายงานระบุว่าฮุนเซนถึงขั้นเรียกประชุมฉุกเฉินกับคณะรัฐมนตรีเพื่อหาทางออกโดยมีข้อเสนอให้กู้เงินจำนวนมหาศาลกว่าแสนล้านบาทจากหลายประเทศคู่พันธมิตรทั้งจีนเวียดนามและตะวันออกกลาง แต่กระแสข่าวกลับชี้ว่าหลายประเทศไม่มั่นใจในเสถียรภาพของรัฐบาลกัมพูชาในขณะนี้จนทำให้ข้อตกลงการกู้เงินสะดุดแบบกระทันหันสถานการณ์นี้ยิ่งเพิ่มแรงกดดันจนทำให้ผู้นำกัมพูชาเกิดภาวะเครียดหนักก่อนจะล้มหมดสติและถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลในค่ำคืนที่ผ่านมา จนเกิดข่าวลือสะพัดไปทั่วประเทศว่ารัฐบาลอาจเข้าสู่ภาวะสุญญากาศทางอำนาจ ประชาชนกัมพูชาต่างออกมาแสดงความคิดเห็นหลากหลายบางส่วนแสดงความเป็นห่วงผู้นำขณะที่อีกหลายกลุ่มกลับมองว่านี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่รอคอยกันมานานบางเมืองเริ่มเกิดการรวมตัวของประชาชนที่แสดงความไม่พอใจต่อสภาพเศรษฐกิจที่ตกต่ำขาดแคลนสินค้าราคาน้ำมันและน้ำตาลพุ่งสูงขึ้นโรงงานหลายแห่งชะลอการผลิตหรือปิดชั่วคราวส่งผลให้คนงานตกงานจำนวนมากขณะเดียวกันรัฐบาลกัมพูชาพยายามออกแถลงการสร้างความมั่นใจแต่ก็ไม่สามารถดับกระแสข่าวลือที่แพร่กระจายอย่างรวดเร็วได้ ด้านกองทัพไทยมีการเพิ่มความพร้อมในระดับสูงขึ้นตามแนวชายแดนโดยเฉพาะพื้นที่ที่อาจเสี่ยงต่อการหลบหนีหรือการลักลอบขนย้ายสิ่งผิดกฎหมายในช่วงที่กัมพูชากำลังวุ่นวายภายในเจ้าหน้าที่ทหารไทยเน้นย้ำว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้ไม่ได้มีเจตนารุกรานแต่เป็นการป้องกันผลกระทบด้านความมั่นคงที่อาจเกิดจากสถานการณ์ภายในกัมพูชาที่ไม่เสถียรขณะเดียวกันแหล่งข่าวระดับสูงในไทยยังระบุว่ารัฐบาลไทยกำลังจับตาดูสถานการณ์กัมพูชาอย่างใกล้ชิดเพราะหากเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอาจส่งผลกระทบโดยตรงต่อความร่วมมือหลายโครงการที่ดำเนินอยู่ แรงกดดันยังเกิดขึ้นจากภาคเอกชนไทยโดยเฉพาะกลุ่มผู้ประกอบการที่ถูกค้างชำระเงินจากฝั่งกัมพูชาจำนวนมากหลังเศรษฐกิจฝั่งโน้นสั่นคลอนบริษัทหลายแห่งออกคำเตือนว่าหากสถานการณ์ยืดเยื้อการค้าชายแดนที่เคยมีมูลค่านับแสนล้านต่อปีอาจหยุดชะงักเกือบทั้งหมดทำให้เศรษฐกิจกัมพูชาจะยิ่งทรุดจนยากฟื้นตัวนักวิเคราะห์หลายฝ่ายมองว่าความสัมพันธ์ไทยกัมพูชากำลังเข้าสู่ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญและอาจเป็นจุดที่ทำให้กัมพูชาต้องถอยครั้งใหญ่หากไม่สามารถจัดการภาวะวิกฤตครั้งนี้ได้อย่างทันท่วงทีในขณะเดียวกันกระแสข่าวเกี่ยวกับอาการของฮุนเซนนั้นยังคงสับสนบางแหล่งข่าวระบุว่าอาการทรุดหนักใกล้ขั้นวิกฤตขณะที่โฆษกรัฐบาลกัมพูชาออกแถลงว่าเป็นเพียงอาการเหนื่อยล้าสะสมเท่านั้นแต่ประชาชนจำนวนมากไม่เชื่อเพราะสถานการณ์ทางการเมืองและเศรษฐกิจในประเทศย่ำแย่เกินกว่าที่คำชี้แจงง่ายๆเช่นนี้จะทำให้เชื่อได้สื่อจากหลายประเทศในภูมิภาคเริ่มตั้งคำถามว่าอนาคตการนำของฮุนเซนกำลังถึงจุดหักหรือไม่และหากเขาฟื้นตัวไม่ได้จะเกิดการแย่งชิงอำนาจภายในพรรคหรือไม่ความไม่แน่นอนทั้งหมดนี้ส่งผลให้กัมพูชาเข้าสู่ภาวะที่หลายฝ่ายเรียกว่าแตกแล้วในแง่เสถียรภาพทางการเมืองเศรษฐกิจและความเชื่อมั่นของประชาชนโดยเฉพาะเมื่อความกดดันจากไทยยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทั้งด้านการเมืองการค้าและความมั่นคงหากฮุนเซนไม่สามารถกลับมาควบคุมสถานการณ์ได้ทันเวลากัมพูชาอาจต้องเผชิญการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์ซึ่งนักวิเคราะห์บางฝ่ายมองว่าอาจเป็นทั้งโอกาสและความเสี่ยงสูงสุดของประเทศเล็กๆแห่งนี้ท่ามกลางสงครามอำนาจที่ยังไม่จบและแรงบีบทางเศรษฐกิจจากเพื่อนบ้านที่รุนแรงที่สุดในรอบหลายปี